สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนะนะคะ ในวันนี้เรานำเสนอเป็นบ้านพร้อมสวนทุเรียนค่ะ สวยจริงสไตล์บ้านสวนตากอากาศเลยนะคะ แปลงนี้ค่ะทุกท่าน เนื้อที่ขนาด 3 งาน 49 ตารางวาค่ะ ราคา 2,250,000 บาท ฟรีค่าโอนนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนส.4 จสถานะพร้อมโอนได้เลยค่ะ มีบ้าน 2 ชั้นนะคะ เป็นขนาด 1 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำอยู่ด้วยค่ะ พักอาศัยได้นะคะ ระบบน้ำพร้อมใช้ค่ะ น้ำดีมากๆ และบนพื้นที่นะคะ มีต้นทุเรียนอายุ 2-3 ปี 15 ต้นนะคะ 15 โคก 30 ต้นค่ะ ปลูกแบบต้นคู่ค่ะทุกท่าน อยู่ติดถนนคอนกรีตค่ะ เดินทางสะดวกสบาย ห่างจากถนนเส้นหลัก 344 2 กิโลเมตร มีไฟฟ้า มีประปา มีบ้านพัก และมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ อยู่ที่ตำบลกระแสบน อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชม ติดต่อได้โดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โนใส่เบอร์โทรพร้อมรายละเอียดเบื้องต้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ